ก็สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับถ้าทุกคนทำ research ใน Etsy นะครับ ก็จะพบว่า Etsy เนี่ยเขาไม่ได้โชว์ยอด result ที่แท้จริงตอน search result แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ผมพิมพ์คำง่ายๆนะ Mother Day Gifts ก็ได้นะครับ เป็นคำกว้างๆนะครับนะถ้าเบอร์สมมติว่าคุณ search ในคำกว้างๆเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นในนี้นะ 1,000 plus results with ads นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คือมันเยอะกว่านั้นเยอะอยู่แล้วนะไอตัว term เนี่ยนะ keyword เนี่ยมันเยอะกว่านั้นเยอะอยู่แล้ว ทีนี้มันก็เป็นอย่างนี้ ในทุกการ search เลยนะครับทำให้เราไม่รู้ว่าไอ้จำนวนที่แท้จริงเนี่ยมันพันเนี่ยมันเท่าไหร่ มันอาจจะเป็น1,100หรือ2,000 3,000ก็ได้ถูกไหมครับ ซึ่งมันก็มีปัญหาในการทำ research เหมือนกัน เพราะเราไม่รู้ result ที่แท้จริงไงจะเข้า keyword นี้ดีหรือไม่เข้าดีอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็ไปหาข้อมูลมาครับ ใน Reddit เนี่ยก็มีฝรั่งไปตั้งกระทู้ไว้เหมือนกันนะ อันนี้นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ใน Etsy แบบมันไม่แสดง Search Volume แล้วเนี่ย ทำยังไงกันดีนะครับ ก็มีคนมาตอบนะครับ บอกว่าตอนนี้ในเดสก์ท็อปเนี่ยมันเป็น 1,000 plus แล้ว แต่ถ้าเป็นแอป นะครับ ในแอปในมือถือเราเนี่ยนะครับ มันยังโชว์ full number อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะ เดี๋ยวผมจะเปิดไอ้ตัวแอปของผมนะครับ ก็แอปเนี่ยก็มีทั้งAndroid แล้วก็ iOS นะ ก็ไปโหลดมาได้นะครับ ก็ไปที่ตัวแอป ของ Etsy นะ ไม่ใช่ตัว seller นะครับ เป็นตัวที่แบบเอาไว้ซื้อของอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองดูนะ search แบบเดิมเลย Mother Day Gifts อ่ะ อันนี้ Mother Day Gifts เห็นไหมครับ เนี่ยมันขึ้นแล้วครับว่ามี result อยู่ประมาณ1ล้าน4นะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูได้ครับ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่ผมมาลองใช้แอปในการ research ดูแล้วเนี่ยนะครับ คือผมใช้แค่เช็ค volume ธรรมดานะ แต่ว่าปรากฏว่าผมดูที่ drop down เนี่ยนะครับ คุณลองดูตรงนี้นะ เห็นไหมครับ drop down เนี่ยนะครับ เอ้ย มันให้ keyword ที่เยอะกว่าใน drop down ของตัวในเว็บอีกอะเนี่ย ถ้าผมพิมพ์ว่า mothers เนี่ย เห็นไหมครับ drop down เนี่ยนะครับ มันจะมี keyword เลื่อนลงมาเพียบเลย ต่างกันกับไอตัวที่อยู่ในเว็บไซต์เนี่ยนะครับ มันจะแสดงแค่นี้เองครับ 1 2 3 4 5 6 ประมาณแค่นี้เองครับ แต่ว่าในแอปเนี่ยเยอะกว่ามากนะฮะทำให้ เฮ้ย ผมว่ามันเป็นอีกวิธีหนึ่งนะ ที่เราน่าจะทำ research กันได้นะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับ คนที่ไอ้คำที่มันขึ้นใน drop down ใน search bar ของ Etsy เนี่ยครับ ในเว็บพวก marketplace เนี่ยนะครับ มันหมายความว่า มีคน search ครับ มีคนค้นหานะครับ และการขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยนะครับ เวลาคนเขาพิมพ์นะครับเวลาเขาพิมพ์ก็พิมพ์นิดเดียวครับ แล้วเขาก็เลือกเอาว่าจะเอาอะไรดีวะ อันนี้เขาอาจจะมาเลือก mother in law gift ก็ได้นะครับ เป็น keyword ที่ ไม่มีในนี้นะ ไม่มีในเว็บนะครับ เห็นไหมครับ ในเว็บนี่ไม่มี แต่พอในแอปเนี่ยมันมีนะครับ พอเรากด mother in law gift เนี่ยเราก็จะเข้ามาดู อ๋อ มี result ประมาณ 27,000นะครับ ก็ จะเข้าไม่เข้าก็เลือกดูได้นะครับ ผมเจอแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็ดีนะเนี่ยมันเพิ่มตัวเลือกทาง keyword ให้เราเยอะเลยนะครับทีนี้ผมลองอันนี้ดูนะครับเป็นEaster Clip Art นะสำหรับคนที่ทำ Clip Art งาน AI อะไรเงี้ยนะครับลองดูนะ Easter Clip Art เนี่ยนะครับเห็นไหมครับจะมีประมาณนี้ขึ้นมาประมาณ5 keyword นะครับแต่ทีนี้ผมก็ลองเช็คตัวนี้เนี่ยในตัวแอปของ Etsy นะครับ keyword เดียวกันนะ Easter Clip Art นะ เห็นไหมครับมันจะมีขึ้นมาเพียบเลยนะครับ Easter Clip Art PNG นะครับ Bundle Watercolor Gnome นะครับ PNG ที่เป็น Teddy Bear นะครับแล้วก็เป็นReligions นะครับเป็น Clip Art SVG Hand Draw Download อะไรพวกนี้แล้วก็เป็นแบบRabbit Carrot อะไรพวกนี้ ผมสนใจอันนี้มากเลยดูน่าจะดีนะEaster Clip Art Religions ก็เกี่ยวกับ ศาสนานะก็คือเป็นในเทศกาลอีสเตอร์แหละแต่ว่าเน้นไปทางศาสนาโดยตรงนะครับก็เดี๋ยวจะลองนะครับอันนี้ keyword นี้ไม่มีเห็นไหมไม่มีเดี๋ยวเราลอง search ตามดูนะครับ Religious นะครับ นี่นะครับเราสามารถเริ่มต้นจากในมือถือได้นะเมื่อกันหาว่า keyword ไหนที่มัน มีคน search นะครับแล้วเราก็มาต่อ กันในเว็บไซต์ได้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะเข้ามาดูได้ว่าโอเคเนี่ยคือเป็นแนวทางที่เราจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่นะลองเลือกดูนะครับ แต่ซึ่งถ้าเราไม่ได้เริ่มต้นจากในมือถือมาก่อนเนี่ยไอ้ keyword เนี่ยเราอาจจะมองข้ามไปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น Star Seller ดูนะ ก็เป็น base นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นเห็นไหมครับ Christian Easter Collection ที่เป็นตัว best seller อยู่นะครับเนี่ย ก็ ลองดูได้ครับลองดูได้ว่าเราจะทำไหมนะครับนี่ก็เป็นแนวทาง research หนึ่งนะครับอันนี้น่าจะต้องมีแบบพวก keyword rabbit อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะที่จะช่วยให้เราแบบ มองเห็น keyword ที่บางทีเราจะมองข้ามไปอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ดูดีนะ น่าจะพิมพ์ลงเสื้อโอเคผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับการทำ research ช่วงนี้นะครับก็ ลองเอาไปใช้กันดูแล้วกันนะเห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์ดีนะครับก็เอามาฝากกันหวังว่าจะชอบกันนะครับ ถ้าสมมติว่าใครยัง ไม่แน่ใจว่าวิธีการทำ Manual Research เนี่ยทำยังไงนะผมทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับผมลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับ ก็ลองใช้กันดูนะครับหวังว่าจะชอบกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาสั้นๆนะแค่นี้โอเคขอบคุณมากครับ